ครับ สวัสดีครับ ขอฝากช่อง YouTube นี้นะครับ อีสานม่วนซื่น Channel ครับก็ ตอนนี้เมนูนี้ก็ มีนึ่งปลาครับ นึ่งปลาใส่ผัก กะหล่ำผักกาดซ้อมครับก็ ครับนี่ก็คือ ปลาคอที่ เอียบแล้วครับ เอียบแล้วหมักแล้วครับ ที่เอามานึ่งมื้อนี้ครับก็ นี่ก็เป็นผักครับผักที่มาใส่นึ่งปลาครับ ก็ เนาะก็สิ
ยี่ห้อฮอนด้าเนาะค่ะ
ปลาลงครับ
เก็บได้อยู่ ลานกีฬาของเทศบาลเนาะค่ะอยู่บริเวณสนามตะกร้อ
ปลาลงใส่ ซึ่งครับไฟก็กำลังเดือดได้ที่พี่น้องครับก็
บ่รู้ว่าเป็นของผู้ใด ติดต่อรับได้เนาะค่ะ
เอาผักลงก่อนครับพี่น้อง
พวงกุญแจมอเตอร์ไซค์
ผักลงห้องคนไว้จักหน่อยครับ
ยี่ห้อฮอนด้า
ผักกาดขาวครับ
ที่ ตุ๊กตาเป็นพวงกุญแจตุ๊กตาการ์ตูนซึ่ง
แล้วก็สิเอาปลาลง น้ำครับ
คงสิเป็นออกจากร้านปรีชาเนาะค่ะปรีชาพาณิชย์
ครับนี่ปลา ครับ ปลา
กุญแจมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อฮอนด้า
ลงหนึ่งปลาคอครับตัวงามล่ะ
พวงกุญแจปรีชาพาณิชย์เนาะค่ะเป็นของผู้ใดติดต่อรับได้เนาะค่ะ
หกตัว ปลาคอหกตัว
เก็บได้อยู่บริเวณลานกีฬาสนามตะกร้อของเทศบาลหลักเก่าเนาะค่ะ
ครับ แค่เอียบ มัก กระเทียม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับ ครับ เดี๋ยวเอาผักลงครับ น้อง ผักตู ผักอีตูบ้านเฮาล่ะ ใส่นึ่งปลาหอมๆพี่น้อง กะหล่ำครับ กะหล่ำก็มีครับ กะหล่ำลง ครับ กะหล่ำลง นี่คือผักกาดซ้อมครับ ผักกาดซ้อมออกดอกเหลืองห้อยๆอยู่พี่น้อง ครับ ครับ แล้วได้ที่ก็สิ เอาลงหม้อครับ เดี๋ยวใส่หม้อครับ หม้อ ไฟกำลังเดือดได้ที่พี่น้อง เลย นึ่งปลาแซ่บๆมากินนำกันเด้อครับตอนนี้ครับ ปลาปิดก่อนครับพี่น้อง เช้านี้ก็ กินนึ่งปลานำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ครับนึ่งปลาก็สิได้ตำแจ่วพริกดิบเลยครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง
ยากระใสเส้นวัว
โอ้ยพริกดิบครับ ครับพี่น้องครับ
ขาจังตาวัวเถลิงวัวเถลิงยากระ
ครับ สิได้ตำแจ่วครับ
เออยาน้ำกระใสเส้นวัวเถลิงยาทางแก้ตา
ครับนึ่งปลาสุกแล้ววันนี้ก็ สิตำแจ่วพริกดิบครับ ครับผม พริก ครับ ใส่ครก บักพริกมีบักพริกหยวกน้ำครับ นี่ครับ สีบ่เผ็ดจักหน่อยครับ หัวหอมครับ ตำลงไป บักเขือเทศครับ เขือเทศเผาครับก็สิใส่ทีหลังเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิตำก่อนครับ ตำ ให้มัน แหลกแน่ว่าแหลกแน่ล่ะครับใส่แก้วบักกอกครับ โอ้หอมบักพริกดิบครับหอม บักพริกดิบหอม หัวหอมครับพี่น้องโอ้ยแต่ว่า ครับแหลกแล้วครับมัน โอ้ยมันแดงคือว่าแหลกแล้วได้ที่แล้วครับ วันนี้ก็สิใส่ ผงใส่ น้ำปลาปลาแดกครับครับจากแรกก็ใส่ผงนัวก่อนครับพี่น้อง ใส่ผงลงไปก่อนครับผงนัวครับ ครับ ปลาแดกปลาร้าครับ น้ำปลาแดกลงไปครับ แซ่บๆก็ใส่ตอนปลาแดกครับ พี่น้องเบ้อตอนปลาแดกครับ ใส่สองตัว ตัวปลาแดกครับ ครับ กะ ประกอบครับ กรอบสุก ใส่น้ำครับพี่น้อง ครับ ตามครับ ครับ เชิญครับโอ้ยขนาด แล้วครับมัน สิขวดใส่ถ้วยครับ ครับวันนี้ก็สิ ขวดใส่ถ้วยแล้วครับพี่น้อง เกี่ยวเนาะครับเนาะ โอ้ครับ ต้องถ้วยครับพี่น้องครับ นี่ ตอนปลาแดกประกอบกับหอม โอ้กับหนึ่งปลาเป็นตาแซ่บครับ พี่น้องครับ แจ่วประกอบครับ จะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ครับ นี่ก็สิมาเบิ่งหม้อนึ่งปลาครับ สุกได้ที่แล้วตี้วันนี้ครับก็มาเบิ่งเนาะครับเนาะสิสุกไปครับโอ้สุกแล้วตี้เพิ่นเปิดเบิ่งกันนะ โอ้พี่น้อง สุกพอดีครับ อายทวนทวนโอ้ มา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 กินนึ่งปลาเช้านี้ครับพี่น้อง ครับ กินน้ำกันครับพี่น้องถุงเงินกับหิวข้าวคือกันครับเนี่ย ครับกะนึ่งปลาสุกแล้วครับอายทวนทวนอยู่ ครับผม ไม่กินพี่น้องวัน ทึบลงนี่ก็เทลงโอ้ถุงเงินก็หิวข้าวหิวน้ำเหมือนกัน อ่าตัวพี่น้องเอ้ยคนหนึ่งปลาตาแซ่บครับถุงเงินถุงเงินเดี๋ยวลูกจังกินเข้าจังกินน้ำเบิ่นครับกะหนึ่งปลาครับพี่น้องมาเด้อวันเช้านี่ มากินน้ำกัน ว่าโอ้เกี่ยวพริกดิบ แซ่บๆ ปลาจอมก็มีพี่น้อง มามามาโอ้ตัวเงินกวนเว้ย ตัวเงินก็ได้มันตัวเงินก็หิวข้าวอ๋อนี่ถุงเดี๋ยว กินข้าวเพิ่นก่อน มามามากินข้าวพี่น้อง มากินข้าวมากินข้าวนำกันวันนี้
ปลา
ครับมีนาคครับ
พี่น้องทั้งหลาย
เรากินข้าวกับหนึ่งปลาครับ
แซ่บคัก ปลาจอมก็มี
อืมปลาจอมก็มีครับนะ
สมปลาน้อยก็มีแก้วก็มี
ครับ อืมมามา
อ่ากินโอ้ยมันแซ่บคัก
มากินข้าวฮะนี่มากินหนึ่งปลาครับพี่น้องมาเด้อวันครับ
แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ เขา
แซ่บครับคนนั้นน่ะ อืม
เขาเขา
กล้วยก็มีครับมา
กัน
มากินหนึ่งปลา
อืมหนึ่งปลาปลาคอใหญ่
มามามาน้องมากินข้าว นี่นากินข้าวแซ่บครับมัน
อืมปลาแซ่บ
โอ้ครับอืม
สั่งมือเลย
อ่าอ่า ของมันแซ่บ
สั่งไปเลย
อ่า
มามากินของกันเด้อพี่น้อง
ครับ เขาหอมผ้า
นี่ ดึงเหมือน
อืม เขาหอมผ้ากันแซ่บ
ตามเอาเดี๋ยว
ๆปลาพอ
พี่น้องกินหนึ่งปลานะ
แก้วพริกดิบใส่ประกอบ จำสมหน่อยเถิงเถิงเอาเลย
คุย มาหน่อยปลาจ้อมคุยลงไป
เอาครับ
ใครบอกคือเป็นหมาซีเรียส
ง่วงง่วงมัน
ทางว่าไหว
น้องเลย
หรือว่าต้อง
มันก็บ่เคยเป็นได้เป็นจักเที่ยเนาะ
มืออาการหนักเรื่องซีเรียสเลยมันเนี่ย
อืมการน้ำมันที่เดียวเครียดเลย
โอ้ย
ตอนนี้เขาใหญ่ตลาดแท้งยากลำบากครับเลย
หมอคะ หนูมาไม่บ่อย ไปบอกไม่เป็นมา
ตลาดพักเขาใหญ่ ตลาดพักใหญ่มือเรื่องหนามาแห้งรถติดกันครับ ผมเข้าเขาเลยออกเลยสางกันข้างเลย
เอ้ยยายกินข้าวแซ่บบ่หนึ่งปลา
เขา
ฮะ นี่เขาหนึ่ง
แซ่บครับ
เออเห็นบ่ยายเฒ่าว่าแซ่บคักพันนะ
เขาแซ่บครับ
หนึ่งปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง
มาแดงแซ่บครับสีเป็นโตเลย
ครับ ปลาแดกเรากินแก้วครับ
ไม่เขาเขาไว้แซ่บ
ครับ
มือไหนมานั่งให้กินได้น้ำหมูน้ำหลาน
ครับ นั่น
แซ่บหลาย
ยายก็อยู่นี่ก็มากินข้าวนำกันหอมผ้าจังซี่ล่ะพี่น้องครับ
แซ่บครับ
โอ้ยเป็นตาแซ่บครับเด็กยายเฒ่า ครับนี่ ครับ อืม ส่วนแซ่บเป็นตานายมามาพี่น้อง
แซ่บเป็นตัวนายครับว่ามันแซ่บครับอย่างเนี้ย
มากินน้ำกันอ่า ครับ อืม คลิปนี้ก็ขอฝาก
อีไหวมัน
ไว้ด้วยครับช่องอีสานม่วนเซิง Channel ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อีไหวบางเดียว ไปว่าส่งมีเมียแล้วเขาเจียนะคะยิงปูน
กดติดตามนำครับก็สวัสดีครับ
อีไหว